อันแน่ แมปใหม่ครับผม แมปนี้มีชื่อว่าโตเกียว อะไรสักอย่างเลยครับผมเป็นฤดูหนาวของเมืองโตเกียวนะผม ถูกใจละเซ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆครับผม เฮ้ยสวยไหมครับ ตอนนี้หลายๆคนก็คนจะอยากได้แล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งกันเลยนะผมไปดูกันเลย มาครับผมมาดูวิธีการติดตั้งกันดีกว่านะครับผมสำหรับ mod map นี้นะผมก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก mod ก่อนนะครับผมซากุระนะฮะที่ลงไปก่อนนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับผม ก็วิธีการติดตั้งก็เหมือนเดิมครับผมให้เพื่อนคลิกที่ดาวน์โหลดสีเขียวนี้ไปนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมหลังจากที่เพื่อนดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์หรือว่า ไอแอปอะไรก็ได้ผมที่สามารถจัดการไฟล์ได้นะครับผมให้เข้าไปเลย หลังจากนั้นให้เพื่อนเลือกหาคำว่าไฟล์ภายในเครื่องนะครับผม แล้วก็เลื่อนคำว่าหาคำว่าดาวน์โหลด ปึ๊บ แล้วเพื่อนก็จะเห็นคำว่าโตเกียวเมจิกวินเทอร์ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนคลิกไปแล้วผมคลิกค้างนะแล้วก็ เพิ่มเติมก็กดบีบไฟล์บีบอัดไฟล์หรือว่าแตกไฟล์หรือ extract here นะผมความหมายเดียวกันนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆทำการบีบอัดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะได้ ไฟล์ตัวนี้มานะครับผม นะตัวนี้นะ เข้าไปครับผมเข้าไปเลย เข้าไปนะ แล้วเพื่อนก็จะเข้าไปจะเจอคำว่า NPC กับ Scene นะครับผมให้เพื่อนกดคลิกค้างคัดลอกมาทั้งสองตัวให้ผมคัดลอกเลยนะ แล้วก็กดกลับไป หน้าแรกเลยครับผมแรกสุดเลยนะ นี่แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Android นะครับผม Android Data แล้วก็เลื่อนลงมาหา แอปของ ROV นะครับผมหรือถ้าใครไม่มีรูปขึ้นให้เหมือนผมก็ให้เลื่อนหาคำว่า Garena Game KGST ตัวนี้ครับผมตัวนี้นะที่ผมเนี่ยครับผมแล้วก็เข้าไปเลย แล้วก็เลือกคำว่าไฟล์ เลื่อนลงมาครับผมเลือกคำว่า resources นะครับผมตัวนี้นะ ปุ๊บ เข้าไปแล้วผม 1.34.1 เข้าไปแล้วก็ asset bundle นะผมตัวที่2นี้เลยครับผม เข้าไปแล้วก็กดวางนะครับผมแค่นี้ วางปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าแทนไปเลยนะผมแทน แค่นั้นครับผมแล้ว ก็จะได้ในตัวเกมนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ มาแล้วครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น มอด โตเกียวซากุระโตเกียวฤดูหนาวสักอย่างนึงนะผมฤดูหนาว เป็นมอดใหม่นะผม ล่าสุดเลยปี 2020 นะลงได้แน่นอนถาวรไม่โดนแบนนะครับผม ในแพทนี้ใช้ได้แน่นอนนะผมถ้าใครเอาไปลงนะ ผมก็ใช้มาพอสักพักแล้วนะผมก็เอามาให้มาแจกเพื่อนบ้างนะ ก็ประมาณนี้แล้วนะผม ส่วนถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากได้แมปอะไรแมปไหนแมปต่อไปเป็น แมปอะไรแมปทะเลทรายหรือว่าแบบอวกาศก็ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจัดให้ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ